ออกมาแล้วจ้า สำหรับคะแนนในการโหวตเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ FC หลายๆ คนก็ติดตามผลคะแนนของเพลงลูกทุ่งเน็ตเวิร์กตอนนี้เนาะ หลายคนก็เข้าไปโหลดแอปลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพื่อสะสมแต้มในการฟัง เพื่อสิได้นำมาโหวตนักร้องที่ชื่นชอบกันแล้วนะคะ สำหรับการกิจกรรมดีๆ เช่นนี้นะคะ 100 แต้มท่อกับหนึ่งการโหวตพี่น้อง 1 นาทีการฟังท่อกับหนึ่งแต้ม สำหรับ 17 พฤษภาคม 2567 นี้ กะขอแสดงความยินดีกับน้องแอ้ม ชลธิชาเนาะ กะอยู่ในอันดับคือกันนะ อยู่ในอันดับของการโหวตคือกัน อันนี้กะเป็นการร่วมมือร่วมใจสะสมแต้ม เพื่อโหวตคะแนนให้กับสาวน้อยมหัศจรรย์ของเฮา ลูกสาวคนเก่งของพ่อๆ แม่ๆ มาโดยตลอดเนาะ ด้วยผลคะแนนที่เพิ่มขึ้นสำหรับสาวน้อยคนเก่งนี่เนาะ สำหรับมื้อวันที่ 17 พฤษภาคมนี่กะอยู่ในที่ 1.27% FC แฟนคลับที่ชื่นชอบน้องแอ้ม รีบเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เพื่อซ่อยกันผลักดันเป็นกำลังใจให้ลูกสาวก้าวขึ้นสู่อันดับกันนะคะ รีบไปโหลดแอปกันนะคะ มื้อนี้ก็ยังทันกิจกรรมถึงวันที่ 20 จ้า